สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง SUPER_BIKER_SPARK หนึ่งสามห้า ครับ วันนี้ผมมาที่อำเภอนาแห้วนะครับ นี่ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือห้องพักนะครับ ที่ผมได้มาพักนะครับ ของวันเสาร์นะครับ มาทริปนะครับ สองวันหนึ่งคืนนะครับ นี่ให้มาดูบรรยากาศห้องนะครับ ห้องนี้ก็ราคาประมาณเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ ไม่เกินพันนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อยเนี่ยครับ นี่มีหลายห้องครับให้เลือกก็ให้ชม แต่ว่าดันไปถ่ายแนวตั้งนะ ไม่ได้ถ่ายแนวนอน แต่ว่าให้ดูความสะอาดความเรียบร้อยก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ก็มีรองเท้าในห้องน้ำให้อ่ามีผ้าเช็ดตัวนะครับ นี่นี่นะครับก็ประมาณนี้อ่าเราพามาดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ บรรยากาศข้างนอกก็ประมาณเวลาหกโมงกว่านะครับ นี่หกโมงเศษๆนี่จะมีสองฝั่งนะครับนี่บรรยากาศก็โอเคกำลังเย็นนะครับ จะพาเพื่อนๆมารีวิวเขาเรียกว่าอะไรอะห้องน้ำนะที่ผมพักอยู่บ้านเมืองแพร่นะครับอำเภอนาแห้วนะครับ นี่ให้ดู ดูดิ โอ้โห แรงขนาดนี้กระจุยหมดแล้วมั้งนี่ดูดินี่กดนิดเดียวเลยนี่กดดูดิกดแช่แม่โอ้มันแรงจริงๆโอ้ครับเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับขออรุณสวัสดิ์นะครับ ยามเช้าวันนี้เป็นเวลาตีห้าห้าสิบห้านะครับ เราจะมาดูบรรยากาศเดี๋ยวเปิดไฟก่อนอยู่ไหนเนี่ยอ่าอ่าเปิดไฟละเราจะไปชมบรรยากาศข้างนอกกันนะครับ เวลาตีห้าห้าสิบห้าหรือหกโมงเช้านั่นเอง นี่ครับ บรรยากาศ หมอกเยอะดี นะครับแต่ว่ายังไม่เห็น นี่ ฝั่งนู้นจะเป็นลาวนะครับ
ฮัลโหล
นี่พี่เอสครับเราไม่หลับไม่นอนครับ <laughs>
จะพาไปเลาะจะพาไปเลาะ
วันนี้เราจะไปไหนครับพี่เอส
อ่าจะไปภูผาหมวกเขาเรียกภูผาหมวกครับ
อ่าภูผาหมวกนะครับ นี่
รอชมรอชม
โอเคครับเดี๋ยวไปชมกัน นี่ก็สภาพ ตื่นนะครับ นี่ห้องก็ประมาณนี้ นะครับ เมื่อกี้ก็พาเพื่อนๆไปชม อ่าอะไรอะบรรยากาศนะครับตอนเช้า เวลาหกโมงเช้านะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวทำภารกิจส่วนตัวนะครับแล้วก็เราก็จะไปชมกันทะเลหมอกกันนะครับที่อะไรภูผาหมวกหรือทูภูผาหมอกนะครับ ที่พี่เอสบอกเมื่อกี้นะครับโอเคครับบายนี่เราก็ ทำภารกิจส่วนตัวเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศข้างนอกครับตอนนี้หกโมงหกโมงนิดๆนะครับ โอเคครับไปชมกันเลย นี่นะครับ บรรยากาศ ฝั่งนู้นครับฝั่งเพื่อนงานครับลาว นี่ เรามากับเจ้านี่ครับวันนี้เมื่อวานสินะ เอาหนึ่งอาสิบห้า หนึ่งห้าห้านะครับ อ่าอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องเมื่อกี้ก็อุ่นไปรอบนึงแล้ว นะครับนี่ นี่ครับ นี่ สตาร์ทเครื่องอุ่นเครื่องทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ ทีมงาน พี่ๆนะครับของ เมืองเลยยามาฮ่านะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ รอบๆนี่ อันนี้เป็นสถานที่ที่ผมมาพักนะครับเมื่อคืนนี้ สุขโตรีสอร์ทก็ ราคาที่พักก็โอ้โหย่อมเยานะครับมีแอร์ให้ด้วย ผมพักห้องวันนี้นี่ครับ มันดูเห็นกระเป๋าเบอร์สิบนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปชม อ่าไปชมหรือขึ้นอ่ะเรียกว่าขึ้นภูแล้วกันไปชม ภูผาหมวกนะครับหรือภูผาหมอกนะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูป้ายชื่ออีกทีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันเลย บรรยากาศนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเหมืองนะครับ น้ำเหมือง เนี่ยข้ามไปประมาณ ห้าหกเมตรนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น ลาวนะครับ นี่ แต่ฝั่งนี้ที่ผมอยู่คือ ไทยนะครับ ตอนเช้าก็จะมี ชาวบ้านครับมาออกวิ่งออกกำลังกาย นี่ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ นู่นนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้น บรรยากาศนะครับ
อะไร
ตัดต้นไม้ สามนาที ปลูกสิบปีก็ไม่โต
โอเค ก็จะเหนื่อยสักหน่อยนะฮะ
นี่เรามีเรามีช่างภาพ
เอาฝนตกปะเนี่ย
ส่วนตัวด้วย
หมอกค่ะลุง
หมอกเหรอ ตกแรงนะ
รักป่ารักเขาอย่าลืมรักเราด้วยนะ
แรง ยัดเด้อ
อ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่ อะไรอ่ะระหว่างทางที่กำลังเดินขึ้นไปยอดภูนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าตรงจุดไหนจุดไหนมันสวยงามนะครับ นี่ ก็ ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าต้นไม้นี่เห็น ผูกจีวรพระนะครับไว้นะครับ เป็นส่วนใหญ่เลยเนี่ยเห็นไหมครับ <laughs> พี่เอสก็ชูมือบอกว่าเหนื่อยว่างั้น <laughs> นี่นะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ระหว่างทางที่ขึ้นครับ โอ้โห ระยะทางนะครับ น่าจะประมาณ หนึ่งจุดสอง หรือ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนี่แหละครับ ที่จากที่จอดรถนะครับ ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะครับ ของยอดภูนะครับ บอกเลยว่า ไปก็ร่างกายก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่ถือว่าเหนื่อยมาก แต่ว่าก็ได้อาบน้ำใหม่รอบสองนะครับ นี่ บรรยากาศระหว่างที่เดินไปก็จะมีหมอกเริ่มลงเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับเพราะว่ามันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ
ตอนนี้แม่ง
เป็นยังไงบ้างครับ
โคตรเหนื่อยครับ
ไกด์ของเราไปแล้วครับไกด์ของเราเป็นสี่ขานะครับ เฮ้ย รอกันบ้างดิ ไปไหนแล้ว นู่นนู่นนู่น นี่นะครับเป็นฐานที่มัน เราก็จะไปต่อ <laughs> เนี่ยครับฐานที่มั่นของทหารครับ อย่างนี้ นี่ครับถึงแล้ว นี่ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพื่อนๆไม่เป็นไร ไปต่อ ไกด์นำไปได้เร็ว นี่นะครับไกด์นำของเรา สีขานะครับเจ้าหมอก นี่ นี่ ถึงแล้ว นี่นะครับ ผมไม่มีใครตามมาเลยครับ ดู โอ้โหเจ้าถิ่นครับ ชิวเหลือเกิน ดูฮะ นี่ ทางที่ผมมาตรงนู้นนะครับ อาบน้ำมาครับตอนนี้เปียกเหงื่อหมดแล้ว สงสัยต้อง อาบน้ำใหม่อีกรอบ นู่น ไปต่อ เราต้องไปให้ถึงจุดสุดยอด เฮ้ยยะ สู้ครับ นี่ ฮึบ นะครับไกด์เราชิวมาก อึ๊บ เฮ้ย อ๋อที่ผมเรียกว่านี่คือ ผาหมอกผาหนองผาหมวกนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกกี่ชื่อนะครับ เฮ้ย ดูครับธรรมชาติ ไส้เดือนนะครับ สถานที่ตั้งอยู่ที่ บ้านเมืองแพร่นะครับ นี่นะครับ โอ้ มันคุ้มค่าจริงๆเลยครับ โอ้โห ตรงนู้นเป็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่ โอ้ หายเหนื่อยจริงๆครับ เดี๋ยวมาชมฝั่งนี้ เนี่ยเดี๋ยวดูดูดูชัดๆก่อน ช้าๆชัดๆนะครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาครับสิบสามนาที นี่นะครับบรรยากาศ ถึงยอดนะครับ ของภูผาหมอกหรือผา หนองผาหนวกนะครับ อยู่ที่อำเภอนาแห้วนะครับ บ้านเมืองแพร่นะครับจังหวัดเลยนะครับ อ่าฝั่งนี้เป็นทางพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้ มันคุ้มเหนื่อยจริงๆ โอ้ สุดยอดมากครับ นี่เราไปชมกัน สาธุครับ เจสซี่มอก นี่ครับไกด์นำเที่ยวของเรา ในทริปนี้นะครับ นี่ บอกเลยว่า คุ้มค่าเป็นอย่างมากนะครับ นี่ ฮึบ ดูไปดูรอบๆนะครับ นี่นะครับ ทางนี้คือทิศตะวันออกนะครับ นี่ โอ้มัน <sighs> หายเหนื่อยครับ สุดยอดมากเลย นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะจับได้ไหมเนี่ย นี่ครับ โอ้ มือไปบางกล้อง นี่ครับ ข้างหลัง อืม โอ้นี่ก็แสงแดดจ้าเหลือเกิน นู่นนะครับ คลิปนี้ เป็นทริปที่สุดยอดครับเหนื่อย ดูเหงื่อดิอาบน้ำมาแล้วเนี่ยกลับไปต้อง อาบใหม่อีกรอบนะครับ นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นที่ไหนนะครับคอยติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สุดเลย